แม่ใหญ่ผู้นั่งฟังลำไปได้น้อสาวสาวทองเป็นเท่าอย่าจุงแขนมาเบิ่ง บาดประมาหอดแล้วมันลดเท่าอีหลี โอ้ยเท่าอีหลีตัวนี้เพิ่นว่าแม่ใหญ่ แม่ใหญ่ไปเบิ่งก่อนอยู่ตารางงานโอ้ยเท่าอีหลีตัวนี้เพิ่น โอ้ย
เบิ่งก่อนดิ
บ่ได้เท่าพอได้เท่าพี่นี่ซ้ำนี่นะหมู่บ้านคนบ่เท่าซ้ำนี่เลย
โอ้
เออคนนี้ก็แย่งแล้วก็ผู้เฒ่าก็หมู่บ้าน
บัดบัดนั้นแต่เท่านี้ตัว
เท่าอีหลี
เท่ากระสร้างเพราะเท่างามอยู่ดอก
เออใครแน่มองนี่ล่ะ ใครแต่ว่าเท่างาม มักหลาย
มันเขาตัวบ่รอ
ว่าอีหลี แม่ใหญ่เอ้ยเพิ่นมาพักกาดน้อยกินกับลาบปลาดุก สาวหมอลำสมอุกไรดีบ่มีผู้ที่เที่ยวมา คนแล้ว อยากกับผู้ฟังในบ้านเที่ยวมาก็ได้ โอ้ยลำขอผู้เนาะบ่ได้ขอเขาตัว
ผมบ่ทันได้เป่าให้ลำผมคนแค่นเออ
จังแล้วมันเป็นทำนองนั่นเนาะผมก็รับเป็นทำนองนั่น
วันนี้เสียงแค่ดึก
เอาสิยาย ปีนี้รับขอผู้ ปีสีมาเขารับขอเขา
ว่าบ่ได้ขอดอกไอ้เขาน้องงามอยู่ เอางามงามปีนี้ว่ะ กินกินบ่น่าจะรวยกับบ่เบิดดอกมาเด้อ